สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าราคายางปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาทุกชนิดนั่นเองครับ ถ้าใครกลัวมียางอยู่ช่วงนี้ก็น่าจะขายได้นั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ หกสิบสี่ บาทห้าสิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเอ็ด บาทห้าสิบสอง สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสอง บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบแปด บาทสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ราคา ท้องถิ่น ยี่สิบห้า บาทสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาทหกสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาทหกสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบหก บาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หกสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสาม บาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ และยางเครปก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบเก้า บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบหก บาทนั่นเองครับ ก็น่าจะเป็น ฤกษ์ เลิกงามยามดีนั่นเองครับ ตอนนี้มีแววว่าจะกลับมาบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้พาไปดูการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ ว่าแนวโน้มทิศทางราคาของเขาจะซื้อขายกันเท่าไหร่นั่นเองครับ